สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าไทยเจแปนค่ะวันนี้ป้าไทยก็มีเมนูต้มกระดูกหมูใส่ใบกระเจี๊ยบแดงมาฝากค่ะใบกระเจี๊ยบแดงนี่มีรสเปรี้ยวสามารถนำมาปรุงอาหารได้ทั้งแกงส้มแล้วก็ต้มจืดนะคะใช้แทนใบชะมวงและยอดมะขามอ่อนได้เลยค่ะบ้านป้าไทยเรียกใบส้มมาหรือว่าใบส้มพม่าทำไมถึงเรียกแบบนี้ป้าไทยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดในวันนี้ค่ะซี่โครงหมูอ่อนหกร้อยกรัมค่ะเกลือสองช้อนชาค่ะผงชูรสปลายช้อนกาแฟค่ะรสดีหนึ่งช้อนชาค่ะก็มีข่าห้าหกแว่นค่ะแล้วก็ต้นตะไคร้หนึ่งต้นกระเทียมจีนสี่กลีบค่ะถ้ามีหอมแดงใส่หอมแดงไปด้วยก็ได้ค่ะใบส้มมาหรือว่ายอดกระเจี๊ยบแดงอ่อนๆหนึ่งร้อยกรัมค่ะเพื่อที่จะให้กระดูกหมูสะอาดนี่เราใส่เกลือแช่น้ำทิ้งไว้ยี่สิบนาทีค่ะใส่น้ำให้ท่วมกระดูกหมูค่ะต้มน้ำให้เดือดและนำกระดูกหมูลงไปลวกทิ้งหนึ่งครั้งค่ะขั้นตอนนี้ใครจะไม่ทำก็ได้นะคะจากนั้นเราก็นำน้ำใส่หม้อนะคะลิตรครึ่งหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะเราก็นำกระดูกหมูไปต้มจนเปื่อยนะคะป้าไทยก็ต้มใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีเกือบชั่วโมงค่ะพอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะวันนี้ป้าไทยไม่มีหัวหอมของไทยนะคะป้าไทยก็เลยไม่ใส่ค่ะใส่กระดูกหมูลงไปค่ะต้มไฟอ่อนนะคะใส่เกลือลงไปสองช้อนชานะคะป้าไทยใส่รสดีไปหนึ่งช้อนชาค่ะแต่ว่าถ้าใครมีสุปก้อนนี่ก็ใส่สุปก้อนลงไปได้เลยนะคะก้อนนึงค่ะแล้วเราก็ค่อยๆตักฟองทิ้งนะคะส่วนผงชูรสนี่ป้าไทยจะใส่ทีหลังนะคะตอนใกล้เสร็จค่ะรสชาติก็เราจะต้องให้เค็มนิดหน่อยนะคะให้เค็มให้ออกเค็มไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ใบกระเจี๊ยบลงไปก็รสเปรี้ยวก็จะพอดีค่ะเดี๋ยวพอน้ำงวดลงไปรสเค็มก็จะออกค่ะตอนนี้รสเค็มยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะต้มไปเรื่อยน้ำก็งวดลงไปเรื่อยค่ะความเค็มก็อ้อมาค่ะแต่ว่าก้อนใส่ใบกระเจี๊ยบนี้ป้าไทยก็อยากจะให้ชิมแลก้อนนะคะเอ่อถ้าความเค็มยังไม่ได้เราก็ใส่เกลือลงไปอีกได้ค่ะ ใบกระเจี๊ยบแดงนี่ก็มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะ และอยู่ต่างแดนนี่ก็ปลูกง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่ผงชูรสไปปลายช้อนกาแฟค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ผงชูรสเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ปรุงรสได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ใบกระเจี๊ยบแดงนี่เราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็วางบนเคี่ยงเอามีดหั่นสักสามท่อนนะคะ ชิมรสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบกระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ แต่ถ้าคิดว่าน้ำน้อยก็เติมน้ำได้อีกนะคะ พอใส่ใบกระเจี๊ยบแล้วเราก็เอาช้อนกดลงไปให้มิดน้ำแกงนะคะ จะได้สุกเร็วค่ะ ใบกระเจี๊ยบนี่จะสุกเร็วค่ะ แล้วก็ความเปรี้ยวก็จะออกมาเร็วค่ะ เอ่อพอสุกเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เราไม่ต้องต้มให้เละนะคะ อ่าให้เลือกเป็นใบกระเจี๊ยบมันก็จะเขียวร่อยดีค่ะ
Already tell oh that this feeling is taking over.
ความเปรี้ยวก็สามารถปรับได้ตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ สำหรับป้าไทยนี่ร้อยกรัมก็กำลังพอดีของป้าไทยค่ะ ทำง่ายๆเพื่อนๆลองทำแลนะ เดี๋ยวจะติดใจนะคะ สำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวป้าไทยจะหาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกนะคะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรง ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ